กับที่เรา ได้ทำ สิ่งที่ใหญ่ที่สุด ในพระพุทธศาสนา ก็ถือเป็นบุญของเราทุกคน เพราะฉะนั้นเอาบุญ ที่มีความความตั้งใจในพื้นฐาน มีความตั้งใจที่จะ ปฏิบัติให้จิตของเราเนี่ย รับ กับ ให้เท่าเทียมกันกับที่เราบริจาค เรียกว่ามีสมาธิตั้งมั่นในจิตใจของเรา มีปัญญา รู้ทันในจิตใจของเรา ทีนี้คนที่เคยปฏิบัติ พระกรรมฐานเนี่ย ถ้าคนเคยปฏิบัติมาแล้วครูบาอาจารย์สอนมาอย่างไร ไอ้นั้นก็ไม่ทราบบางเรื่องก็ สอนสัมมาระหัง บางเรื่องก็สอนพุทโธ บาง อาจารย์ก็ยุบหนอพองหนอ นี่คือก็มีความแตกต่างกันไปแล้ว แต่ความแตกต่างกันนี้ ถามว่าคนที่ปฏิบัติเนี่ย ต้องการ อะไร ผู้ปฏิบัตินี้ต้องการอะไร ถ้าผู้ต้อง ผู้ปฏิบัติต้องการความสงบ เราก็ ต้องให้จิตใจของเรามีสมาธิ ให้จิตใจของเรานี่มีสมาธิตั้งมั่น เปิดระหว่างสมาธิกับปัญญา ระหว่างสมาธิกับปัญญาเหล่านี้ ให้ถึงเป็นอันเดียวกัน ทีนี้คนที่สูงขึ้นไปแล้ว ที่มีจิตใจ ที่ปล่อยวาง จากรูป จากเสียง กลิ่นรสการสัมผัสได้แล้วเนี่ย เรียกว่าปล่อยวางสิ่งนี้ได้แล้ว แต่คนที่ยังไม่ปล่อยวางได้ที่จะทำอย่างไร บางคนก็ไม่เคยนั่งสมาธิเลย พระที่บวชใหม่ก็บางคนอาจจะเคยนั่งมาบ้าง แต่บางคนก็บางองค์ก็ไม่เคยนั่งมาเลยอย่างนี้ เราจะเป็นทำเป็นยังไงทีนี้ ก็ต้องมี ก็เรียกว่าระดับ เบื้องต้น คนที่ไม่เคยปฏิบัติดีเนี่ย ระดับเบื้องต้นก็คือกำหนด ในเวลานั่งอย่างนี้ นั่งอย่างนี้เรากำหนดเรียกว่าอานาปานุสติ อานาปานี้คืออะไร อานาปาคือลมของเรา ลมที่เราหายใจเข้าหายใจออก เรียกว่าลม กำหนดลม การที่เราจะกำหนดลมได้เนี่ย ธรรมดา การหายใจบางครั้งเราก็ไม่มีสติ บางทีเราหายใจแบบธรรมชาติที่มันเป็นอยู่ เราไม่เคยรู้ว่า ลมเนี่ยสามารถทำให้เรา สงบเป็นสมาธิได้ แต่ต้องกำหนด กำหนด กำหนดอย่างไรกำหนด ลมหายใจลงไป เวลาหายใจเข้าลึก เวลาหายใจออก ก็ปล่อยวาง หายใจเข้าก็ปล่อยลงไปเรื่อยปล่อยลงไปเรื่อยแล้วก็ หายใจออกก็ปล่อยวางให้มีสติ อยู่กับลมหายใจ แล้วก็วางส่วนอื่น เรียกว่าวาง ร่างกายนี้ ปล่อยวางอารมณ์ทุกส่วน ที่มากระทบจิต ที่มันมีวิตกวิจารอยู่ เรากำหนดลมหายใจไปเรื่อยกำหนดวิตกวิจารพิจารณาปล่อยวางไปเรื่อย ไปเรื่อยไปเรื่อยทั้งว่าจิตของเราเนี่ย จนตัวกำหนดลมหายใจเนี่ย ไปถึง ไปถึงจิตของเรา ไปถึงจิตของเราเอง เมื่อไปถึงจิตของเราแล้วก็จิตมันนิ่ง ให้ได้สักแป๊บก็ยังดีให้ได้ช่วงงูเล็บลิ้นช้างดีกหูก็เป็นบุญของเรามหาศาลแล้ว ให้จิตมันถึงธรรมดาจะเอาอย่างไงมันก็ไม่ถึง แต่ผู้ที่มีความกำหนด มีสัมปชัญญะกำหนดลมหายใจเข้าไปจนวางที่ฐานจิตของเราได้เนี่ย จิตเป็นสมาธิ ที่สมาธิมีปัญญาก็ต้องมี เราก็ปล่อยวางสังขารนี้ไปเรื่อย วางสังขารไม่ยึดถือว่าสังขารของเรา ไม่ยึดถือว่าทุกอย่างเป็นของเราเนี่ย วางให้ถึงอนัตตา จิตที่เป็นสมาธิแล้วเราก็วางอีกวางจิตที่เป็นสมาธิให้พ้นไปจากจิตอันนั้นอีก วันเราวางครั้งแรกพอจิตเป็นสมาธินี่ก็เรียกว่าละ วางกายหยาบได้จึงถึง ถึงความ จึงเป็นสมาธิ แต่ถ้าเราไม่วาง กายหยาบ กายหยาบก็ได้แก่ร่างกายของเรานี่แหละเรียกว่ากายหยาบ เวลาเรานั่งเราก็วางกายหยาบของเรา วางกายหยาบของเราไปสู่กายละเอียดคือฐานจิต ปล่อยวางไปเรื่อยปล่อยวางไปเรื่อยทำไปเรื่อยปล่อยวางไปเรื่อยอันนี้เรียกว่า ปฏิบัติ พระกรรมฐาน ร่างกายสังขารนี้เป็นกรรมฐานห้า กาย เวทนาที่อยู่ในร่างกาย จิตที่อยู่ในจิตของเรา ธรรม พอถึงจิตก็ถึงธรรม เรียกว่า รูปมาธรรมนามมาธรรม ให้เห็นร่างกายสังขารที่นั่งว่าเป็นรูป ไม่ใช่เราเขาเป็นใคร แล้วกำหนดอานาปาไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยกำหนดไปเรื่อย ตามจนกระทั่งว่ามันสงบ จะกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ต้องให้ถึงสมาธิ เรียกว่าอานาปานุสติ กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกในภาคปฏิบัติ นี่คือก็เรียกว่า สาย อานาปานุสติ ทีนี้เมื่อจิตเราปล่อยไปถึงจิตแล้ว ตัวกำหนดผ่านไปจิตเดี๋ยวมันก็ ปล่อยวางร่างกายได้โดยธรรมชาติ แต่ผู้ที่มีปัญญาสูงสูงและสงบ เร็ว เอาสองสองประการ ประการที่หนึ่งก็คือสมาธิ ที่กำหนดจิตได้ ปัญญา ให้ถึงกับ สมาธิ รวมกันเป็นอันเดียว ฝึกให้รวมกันเป็นอันเดียว ระหว่างสมาธิกับปัญญาแล้วจิตใจเกิดความสว่าง ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีใคร ให้ลอยอยู่เหมือนกลางอากาศหรือให้เหมือนที่ว่าไม่มีตัวตนเลย ไม่มีเราเข้าว่าใคร มันจะข้าม อารมณ์จะข้ามโคตรปุถุชน ไปถึงความสว่างแห่งจิต พระธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้านี้อยู่ ใน จิตของเรา เขาเรียกว่ากาย เวทนาจิต และก็ธรรม เห็นเป็นรูปมาธรรมนามธรรมทุกอย่างพิจารณานุโลมปฏิโลมได้หมดทุกประการ จริงๆแล้วหลักของการปฏิบัตินี้ไม่นานไม่มากเท่าไหร่ แต่ที่พูดในคืนนี้ให้ท่านทุกองค์ คุณโยมที่มาปฏิบัติ ก็ปฏิบัติลองดู ปฏิบัติลองดูสักเจ็ดวันแปดวันเก้าวันก็ว่าไปเถอะกี่วันก็เอาแต่ต้อง กำหนด ให้ได้ระยะของมัน กำหนดให้ได้ระยะของมันกำหนดให้รู้มัน คนที่มีปัญญาแล้วระหว่างสมาธิกับปัญญาให้ถึงกันแล้ว รวมกันเป็นอันเดียวให้สว่างในจิต วางหมดมีความสว่างอยู่ในจิต ไม่มี ถึงนั่งอยู่เฉยๆมันก็มองจิตสว่าง ถึงอยู่ยังไงก็มองจิตใจของเราสว่างอยู่ตลอดเวลา นี่เรียกว่า ผลของการ สลัดออกจากกามคุณทั้งห้าจึงจะไปถึงอารมณ์เหล่านี้ได้ แต่ถ้าเราไม่สามารถจะกำหนด ไม่ละอารมณ์ทั้งห้าได้นี่ก็คง ก็ต้อง ใช้ปัญญาใช้ความเข้าใจ ใช้ความละเอียดอ่อนลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆตาม สติปัญญาที่เราสามารถจะควบคุมได้ที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ย นี่พูดไปแล้วจบไปแล้ว ผมมั่นใจว่าท่านเชื่อไม่ได้หรอกจำไม่ได้ และจะปฏิบัติไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจทำ ต้องตั้งใจปฏิบัติ สิ่งที่เป็นบริสุทธิ์ก็เรียกพระธรรมย่อมรักษา ผู้ปฏิบัติไม่ตกไปในที่ชั่ว มีสติมีสมาธิมีปัญญาแล้วจิตใจของเราไม่ตกไปในที่ชั่วแล้วก็เรียกว่าถึงธรรม ถึงธรรม ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ตกไปในที่ชั่ว จิตมันพ้นจากความต้องการจิตมันพ้นจากวิภวตัณหาจิตมันพ้นจากกามภวตัณหาไปหมด ความอยากความอยากมีอยากเป็นมันก็ผ่านไปหมด มันผ่านไปโดยธรรมชาติของมัน ผ่านไปด้วยการพิจารณาที่เรา มีสติ แก่กล้ามีปัญญาเฉียบแหลม มี สมาธิมั่นคง นี้ทำให้เรา ทำความเข้าใจกับชีวิตตรงนี้ให้ มั่นคง ให้ยืนหยัด อยู่ได้ถึงแม้ว่าเราสึกไป เราก็เอาหลัก ของ คำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ ไปปฏิบัติ ไปประพฤติตนปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรม ให้เราได้รู้ว่าไหนธรรมไหน หลักธรรมไหนคำสอนไหนตัวเราควรปฏิบัติอย่างไร ตัวเราควรทำอย่างไรให้มั่นคง ตามที่เราต้องการ เราต้องการหาความสุขหรือเปล่า ถ้าบุคคลใดต้องการหาความสุข ต้องเข้าไปหาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเราหาความสุขไปหาอย่างอื่น หาความสุขไป ดื่มบ้าง ไป สุรามีอะไรบ้างคือความสุข อันนั้นเพิ่มความทุกข์ให้กับตัวของเราเอง ไม่ใช่เพิ่ม ความสุขให้เรา เพิ่มความทุกข์ ทุกข์ขึ้นเรื่อย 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 ถึงกับฆ่าตัวเองได้ ฆ่าตัวเองก็ได้ ฆ่า โลกฆ่าเมียก็ได้บางที เพราะสิ่งนี้มันให้โทษ สิ่งทั้งหลายเนี่ย วิภวตัณหากามภวตัณหาเนี่ยมันให้โทษ สามารถจะฆ่าบุคคลอื่นได้ นี่มันเป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้น การที่ให้โทษกับชีวิตจิตใจของเราเนี่ย มันเป็นอารมณ์ มันเป็นอารมณ์ที่ปรุงแต่งขึ้นเป็นชั่ว เป็นระยะ เป็นเวลา แต่ถ้าเรามีการควบคุมอยู่ มันก็ไม่เกิดอะไร มันไม่เกิด อย่างที่ที่พูดมา เพราะฉะนั้นเราต้องมีความเข้าใจว่าอะไร ที่ทำให้เราต้องทุกข์ อะไรที่ทำให้เราต้องมีความหายนะ อะไรต้องมีทำให้คนเราต้องเสียผู้เสียคน เพราะอะไร ก็เพราะอารมณ์ในตัวเรา นี่คำสอนของพระเจ้านี่ให้ละ ให้กำหนดอานาปานสติละวางร่างกายนี้ไม่ยึดถือว่ากายเราเนี่ยกำหนด เอาตัวรู้กำหนดอยู่กับลมหายใจไปเรื่อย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 ทำไปเรื่อย วางไปเรื่อยทำไปเรื่อยวางไปเรื่อยวางร่างกายนะ วางความรู้สึกว่ากายเราเนี่ย แต่ดูลมหายใจให้ละเอียดลมหายใจจนกระทั่งว่าเมื่อใหม่ๆมันก็ต้องกำหนดใหม่ๆมันก็หยาบ กำหนดใหม่ๆก็หยาบ แต่กำหนดไปกำหนดไปก็ละเอียดลงละเอียดลงละเอียดลงมันก็ปล่อยวางกายไปเรื่อยละเอียดลงเรื่อยปล่อยวางความรู้สึกไม่ยึดมั่นกายเราเรื่อยปล่อยลงไปเรื่อย อย่างนี้ต่างหาก ที่วางเราจะวางอารมณ์ ทั้งอกได้ก็เรียกหูตาจมูกลิ้นกายใจ วางอารมณ์ทั้งอกได้ ก็ อาศัย อานาปานุสติที่กำหนด เข้าไปสู่ความสงบของจิตเราเพราะจิตเราไม่เคยมีหยุด ไม่เคยหยุดความสงบ ปรุงแต่งจนกระทั่งว่านอนนอนก็ ฝันไปอีกบางทีมันปรุงแต่งจนฝันไปอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเราต้องมีความเข้าใจให้มากว่าหลักคำสอนของพระเจ้าเรานั้นอยู่ตรงไหน ให้พ้นตรงไหนจึงถึงคำสอนเราอยู่ตรงนี้นั่งตรงนี้บวชตรงนี้ เหมือนกับว่าเรามีแต่เปลือกมัน ไม่มีไม่มีพี่มันด้วยนะมีแต่เปลือกมัน เราพยายามให้พ้นเปลือก ไปถึงพี่ไปถึงเนื้อในได้ถึงแกนของมันให้ได้ก็เรียกว่าอยู่ใน ความจริงความบริสุทธิ์อยู่ในเราแต่เราเอาไม่ถึง เราเอื้อมมือเอาไม่ถึงแล้วเราจะไม่มีความฉลาด ไม่มีความฉลาดพอไม่มีความ ไม่มีปัญญาที่จะทำอย่างไรได้ว่าอย่างนั้นเนี่ย แต่เมื่อเราได้ยินได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย เราควรสลัดตามหลักคำสอนไปสู่ความสงบของจิตใจให้ได้ ไปสู่ความสงบของจิตใจให้ได้ เพราะจิตใจนี้เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องแห่ง แห่งที่เกิดของทุกข์ แห่งที่เกิดแห่งบุญ ปรุงแต่งเป็นบุญปรุงแต่งเป็นบาป ปรุงแต่ปรุงแต่งเป็นของหยาบคาย ปรุงแต่งเป็นของดีบ้างไม่ดีบ้างปนกันอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำ สิ่งที่ดีให้เกิดขึ้น ต่อไปให้เราตั้งใจทำสมาธิสักชั่วระยะหนึ่ง นะ ทำสมาธิสักช่วงระยะหนึ่งว่าทดลองดูว่าจะเอาอย่างไร เวลาตั้งสมาธิ เอามือขวาทับบนมือซ้ายนะ เอามือขวาทับมือซ้าย นะให้กายของเราตรง ดำรงกายให้ตรงอย่า คนที่มีสมาธิจะนั่งคูอยู่คูไปอย่างนี้ไม่มีสมาธิหรอก แต่สมาธิต้องตัวของมันมันขยาย มันขยายเป็นตัวได้จังหวะของของร่างกาย มันจึงจะได้สมาธิและจะกำหนดสมาธิได้ แต่ถ้าเรานั่งอยู่แบบนี้นี้ระวางไม่ได้หรอกมันลึก สุดที่จะคิดสุดที่จะยั้งความลึกของจิตเรา แต่ถ้าคุณทำตามที่บอกคุณจะไปถึงจิตของคุณจะไปถึงจิตของโยมที่ปฏิบัติ เมื่อถึงจิตแล้วจะรู้สาเหตุของการเกิด รู้สาเหตุของความทุกข์รู้สาเหตุของความเป็นมาของมนุษย์ ของตัวเราเองเราจะได้รู้ค่า ชีวิตของเรา ว่านี่ ชีวิตมันคืออย่างนี้เอง ชีวิตคือเป็นเช่นนี้ เพราะอย่างนั้นก็ให้เราตั้งใจต่อไปก็ให้ตั้งใจปฏิบัติ เงียบเสียงนะ